สวัสดีครับคุณผู้ชมทาง MassAutoCar นะครับวันนี้ผมตระกูลธมิตรนะครับอยู่ที่งานแถลงข่าว เปิดตัวแล้วก็ดำเนินธุรกิจของบริษัท VROOM ซึ่งเป็นบริษัทที่ร่วมทุนระหว่าง Abico แล้วก็ Sojitz จากประเทศญี่ปุ่นนะครับสองบริษัทนี้ร่วมทุนกัน แล้วก็เปิดบริษัทใหม่จะทำการจำหน่ายรถจักรยานยนต์ฮะ หลักๆเนี่ยสามแบรนด์ด้วยกันนะวันนี้นะครับจะทำตลาดอย่างจริงจังนะครับไม่ว่าจะเป็น KTM นะครับอันนี้คือเราเราคนไทยรู้จักกันเป็นอย่างดี KTM กลับมาในเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับโดย VROOM นะครับนอกเหนือจากนั้นฮะยังมี BAJAJ ครับ BAJAJ นี่ก็ถือว่าเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของ KTM แล้วก็เป็นแบรนด์รถจักรยานยนต์จากประเทศอินเดียนะครับซึ่งประเทศอินเดียเนี่ยคนเยอะมากนะครับก็ เขาขายที่อินเดียเนี่ยก็ถือว่าเป็นอันดับต้นๆของอินเดียอยู่แล้วเท่านั้นฮะเขาก็ทำตลาดในทวีปยุโรปนะครับแล้วก็ประเทศอื่นด้วยครั้งนี้ฮะก็เลยได้โอกาสนะครับมีการดิวกันตรงนี้เกิดขึ้นนะครับนอกเหนือจากนั้นฮะอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่เป็นแบรนด์สัญชาติสวีเดนนะครับก็คือ HUSQVARNA นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ HUSQVARNA ก็เคยมีการนำเข้ามานะครับชิมลางบ้างนะครับแต่ครั้งนี้ถือว่าเป็นการตลาดอย่างจริงจังนะครับโดย VROOM นะครับโดย HUSQVARNA เนี่ย บริษัทแม่ของเขาก็คือ KTM นั่นเองนะครับถือหุ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือความเกี่ยวดองของสามแบรนด์นี้ที่ที่จะทำตลาดในเมืองไทยผมอาจจะต้องขอเปิดโพยซะหน่อยนะครับเนื่องจากว่ามันไม่ใช่แค่ตัวรถอย่างเดียวที่จะมีการเข้ามาทำตลาดในวันนี้มันมีเรื่องของ maintenance นะครับเพราะว่าบริษัทก็ใหม่ นะฮะ เรื่องของรถบางรุ่นบางแบรนด์ก็ใหม่ใช่ไหมครับ แล้วก็ลูกค้าคนไทยก็น่าจะมีความสงสัยอยู่แล้วนะครับอย่าง Abico เนี่ยนะครับเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับที่เป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนโดยเฉพาะชิ้นส่วนยานยนต์ต่างๆนะครับในประเทศไทยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็มีความช่ำชองในเรื่องของ ยานยนต์อยู่นะครับอุตสาหกรรมยานยนต์ค่อนข้างที่จะ ตอบโจทย์ในการทำตลาดของเขาอยู่แล้วนะครับอ่ะนี่คือ รถ KTM นะครับที่เอามาจอดเป็น display วันนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะไล่เลียงเรื่องของรถที่จะเข้ามาทำตลาดในเมืองไทยนะครับทั้งที่ประกาศเปิดตัวในวันนี้แล้วก็ที่มีรายชื่อว่าจะเปิดตัวในโอกาสต่อไปด้วยหลักๆนะครับในวันนี้ที่เปิดตัวเนี่ยไฮไลท์จะอยู่ที่ BAJAJ โดย BAJAJ เนี่ยผมดูจากการทำราคาระดับ ซี ซี ของตัวรถที่เอามาทำตลาดในเมืองไทยเนี่ยก็น่าจะต้องเจอกับ จี พี เอ็กซ์ นะแบรนด์ไทยของเรานะครับเขาก็จะมีเริ่มต้นเลยครับตั้งแต่ Pulsar เอ็น เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ ซี ซี นะครับตัวนี้นี่เป็นเครื่องยนต์สองหัวเทียนนะครับพิกัดเป็นเรียกว่าเป็นไซส์เล็กสุดอะนะฮะตัวนี้เนี่ยจะเป็น Naked Bike นะครับเน้นการใช้งานในเมืองที่เหลือนะครับก็จะมีตระกูล Pulsar นะ เอ็น เอ็กซ์ สองร้อย นี่ก็เครื่องยนต์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ตัว Pulsar อาร์ เอส สองร้อย นี่คือเครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับแต่ตัวนี้จะเป็น Full Fairing เป็นสปอร์ตนะฮะก็ขายความโฉบเฉี่ยวตัวนี้ผมว่า นะน่าจะเป็นที่สนอกสนใจของคนไทยนะครับราคาเลยละกันนะครับก่อนที่จะพูดถึงเจ้า ไอ้โดมิน่านะครับราคาเนี่ยผมขอเปิดเลยกันนะครับ ถ้าเป็นตัว หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี เอ็น เอส นะครับราคาที่ หกหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะครับแล้วก็ราคาเปิดตัวของตัว Pulsar เอ็น เอ็กซ์ สองร้อย เนี่ยนะฮะ เอ็น เอส นั้นราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทและตัว Full Fairing นะครับ Pulsar อาร์ เอส สองร้อย ราคาอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะครับส่วนเจ้าโดมิน่านี่เป็นพิกัดเครื่องยนต์ใหญ่สุดนะครับเป็น Naked Bike เหมือนกันราคาตัวรถนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ห้าพัน บาทนะครับซึ่งเขาบอกว่านี่คือราคาช่วงแนะนำแต่ผมเชื่อว่าถ้าจะขยับราคาจากนี้ก็คงจะไม่ไม่มากกว่านี้สักเท่าไหร่นะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับเขาสร้างความมั่นใจนะฮะ คือทาง เค ที เอ็ม บอกว่าถ้าซื้อเจ้า BAJAJ เนี่ยนะครับ เนื่องจากเป็นแบรนด์ใหม่เขาต้องการสร้างแบรนด์นะครับก็ มีนโยบายนะครับในการรับประกันตัวรถนะครับอย่างตัว BAJAJ Take Care นะครับก็คือฟรีเลย Maintenance ให้ สาม ปี หรือว่า สามหมื่น กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับว่าอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับแล้วก็ยังมีชิ้นส่วนที่แบบดูแลเพิ่มขึ้นต่างหากนะครับอีก ห้า ปีนะครับหรือ ห้าหมื่น กิโลเมตรด้วยนะครับก็ลองไปเลือกดูกันได้นะครับเท่ากับว่าถ้าคุณซื้อแบรนด์ BAJAJ นะครับใน สาม ปีแรกนี่ Maintenance คุณเข้าสู่ปุ๊บคุณฟรีฟรีฟรีเลยแล้วเขาก็บอกเลยว่าเขาเตรียมที่จะเปิดศูนย์ dealer นะครับ dealer เนี่ยของเขาเนี่ยก็คือจะรวมทุกๆแบรนด์เนี่ยนะครับตอนนี้เขาได้คุยกับผู้จำหน่ายรถจักรยานยนต์นะครับทั่วประเทศเลยนะครับทุกภาคเลยนะครับสี่ภาคหลักของเมืองไทยเนี่ยนะครับเขาต้องการที่จะทำตลาดทั้งหมดทีนี้เราถัดมานะครับเรามาดูในส่วนของ เค ที เอ็ม นี่คือรายชื่อของรถที่ จะเข้ามาทำตลาดในเมืองไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Duke สองร้อย Duke สามเก้าศูนย์นะครับเจ็ดเก้าศูนย์นะครับ อาร์ ซี สองร้อย อาร์ ซี สามเก้าศูนย์นะแล้วก็ตัวเป็น Adventure สามเก้าศูนย์และนี่เลยตัวใหญ่นะครับเจ็ดเก้าศูนย์ Adventure R นี่ก็คือรายชื่อนะครับส่วนนี้ฮะ HUSQVARNA ก็สามรุ่นนะครับที่เตรียมทำตลาดในเมืองไทยนะครับเนี่ยฮะ ประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูใครเคยเห็น HUSQVARNA นะจริงๆ HUSQVARNA นี่นอกเหนือจากทำมอเตอร์ไซค์แล้วจริงๆเขาดังมาจากการทำรถขนาดเล็กนะครับหรือว่ามีเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าเครื่องที่แบบตัดหญ้านะทำอุตสาหกรรมมีเรื่อยอะไรพวกนี้นะครับเป็นเป็นกลุ่มในเขามีบริษัทย่อยๆที่ทำเรื่องไม่ใช่ย่อยๆเป็นแบรนด์ที่ทำเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือในการใช้งานช่างด้วยนะครับ ผมเคย ก่อนหน้านี้เมื่อสักเป็นปีแล้วผมเคยมีเข้ามาที่เขาบอกว่าเขาจะทำตลาดขายในเมืองไทยนะครับแต่ตอนนั้นผมจำไม่ได้ว่าบริษัทอะไรนะครับที่เป็นตัวแทนในการนำเข้ามานะครับผมย้อนกลับมานะครับที่ BAJAJ อีกนิดหนึ่งนะครับสำหรับสี่รุ่นที่เปิดตัวในวันนี้เนี่ยนะครับราคาบอกไปแล้วในงาน Bangkok International Motor Show นะครับที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้นะครับเขาก็มีโปรโมชั่นนะครับถ้าซื้อหรือจองรถภายในงานนอกเหนือจากแคมเปญที่บอกไปแล้วกับราคาแนะนำคุณยังจะได้เป็นแพ็กเกจของสมนาคุณนะครับจากแบรนด์ BAJAJ เนี่ยนะครับประมาณ เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ บาท ก็จะเป็นเรื่องของน้ำมันเครื่องโมตุนนู่นนี่นั่นนะครับเดี๋ยวผมขึ้นสไลด์ไว้ให้ดูเลยแล้วกันนะครับว่ามีอะไรมาบ้างหลักๆนะครับวันนี้เขายังไม่ได้พูดถึง KTM เท่าไหร่นะครับก็พูดว่าเดี๋ยวจะเตรียมทำตลาดนะครับแล้วก็มีรถมาโชว์ตัวนะครับอย่างตัว
ก็ถึงเวลา ที่จะรีวิวแล้วด้วย
สามเก้าศูนย์นะฮะ Adventure แล้วก็ตัว Duke นะฮะนี่คือเอามาโชว์เป็น display เฉยๆนะครับซึ่ง KTM เนี่ยเขาบอกว่าเขาเตรียม plan นะครับตั้งแต่เขาทำตลาดครั้งใหม่เนี่ยนะครับจนถึงปี
ก็เอ่อยังไงฝากติดตามชมกันต่อไปนะครับเรา มีราคาที่น่าตื่นเต้นมาเห็นแน่นอนครับ
สองพันยี่สิบสองเนี่ยเขาก็ตั้งเป้าว่าจะทำยอดขายอยู่ที่ สามพัน คัน
ตอนนี้เราเราเน้นที่
นะครับ
BAJAJ กันก่อนเรายังไม่เปิดราคาให้แจ้ง
ซึ่งเขาบอกสามพันคันเนี่ยจะถึงได้อย่างไรในช่วงเวลาตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปนะครับ
เร็วๆนี้แน่นอนครับ
สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสอง ก็คือว่าเริ่มต้นนะครับเขาจะกลับเข้ามาดูแลลูกค้าเก่าก่อนนะแล้วก็พร้อมกับทำตลาดลูกค้าใหม่ไปเรื่อยๆด้วยนะครับเมื่อลูกค้าเก่าเริ่มซื้อรถใหม่นะครับเขาก็เชื่อมั่นว่าเค
ครับเอ่อ dealer ตอนนี้เรามีทั้งหมด สิบเก้าผู้จำหน่ายนะครับ รวมถึง flagship showroom เราด้วย
ที เอ็ม นั้นจะกลับมามีกระแสอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ยืนได้ในตลาดไทย
อนาคตเนี่ยภายในปีนี้เรากะจะเพิ่มอีก
เพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับ
สามถึงสี่ที่ซึ่งจะเป็นหัวเมืองหลักนะครับ
ส่วนที่เหลือนะครับก็คือ BAJAJ นะครับที่เปิดตัวสี่รุ่นนะครับ
ปีหน้าเนี่ยเราจะเริ่มไปที่หัวเมืองรอง
คร่าวๆเดี๋ยวผมพาดูตัวรถคร่าวๆแล้วกันคงไม่ได้เจาะรายละเอียดนะครับว่า
ซึ่งเรากะว่าภายในสามปีน่าจะมีโชว์รูมอยู่ประมาณ
ตัวรถ อุปกรณ์ชิ้นงานเป็นอย่างไรบ้างนะครับคุณผู้ชมครับเนื่องจากคนเยอะแล้วเขาสัมภาษณ์กันอยู่นะครับก็เบื้องต้นเนี่ยนะครับที่หน้าผมเนี่ยก็คือ เนี่ยนี่คือ HUSQVARNA นะครับเอามาโชว์ตัว สอง รุ่นนะครับสองร้อยห้าสิบ สี่ร้อยนะครับมีทั้งตัวที่เป็นแบบแต่งแบบแฮนด์จับโช้คนะแล้วก็ตัวแบบเป็น naked หน่อยคือรถสวยอยู่แล้วนะครับเป็นเขาเรียกว่าแบรนด์ลูกของ KTM อ่ะนะครับเพราะว่า KTM ถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเต็มมาเต็มของดีผมเคยคล่อมรถมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับตอนนั้นมาโชว์ตัวที่งาน Big Motor Sale นะ นะโช้คอัพ upside down นะครับดิสเบรก เอ บี เอส นะครับแล้วก็ดิสเบรกแบบ Radial Mount นะฮะเครื่องยนต์เป็นหม้อน้ำนะฮะไฟนี่ทั้งหน้าทั้งท้ายรวมๆทั้งหมดนะครับไฟลงไฟเลี้ยวเขานี่ คือ แอล อี ดี ฮะ Full แอล อี ดี หมดเลยนะครับเป็นก็เรียกว่ารถจักรยานยนต์รุ่นใหม่นะครับแนว modern นะ ออกแนว sport heritage ด้วยนะเรียกว่าหลายๆสไตล์รวมกันนะครับแล้วก็ในฝั่งของ BAJAJ นะครับนี่เลยฮะเจ้า เอ็น เอส หนึ่งหกศูนย์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ ดี ที เอส ไอ ครับระบบหัวฉีดครับ หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี นะครับอย่างที่ผมบอกไปไฮไลท์อยู่ที่ระบบสองหัวเทียนครับด้วยกันจุดระเบิดไปแล้วก็มีดิสเบรกนะครับหน้าหลังนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่มี เอ บี เอส นะ ใช่ไหมฮะไม่มีฮะไม่มี เอ บี เอส ทั้งหน้าทั้งหลังเลย แล้วก็ชุดเฟรมครับที่เป็นจุดเด่นของเขานี่เป็นสัญชาติอินเดียนะครับเห็นว่ามีกล่งมีกาดเนี่ย เห็นไหม ที่ตัวเฟรมนะครับนี่ให้ มีสตาร์ทเท้าอยู่ไฟหน้าก็เป็นฮาโลเจนนะครับกระจกกระจกนี่สไตล์อินเดียจริงกระจกอันใหญ่บึ้มเลย อันนี้ตัวนี้ก็จะเป็นแบบสไตล์แบบ naked นะครับเป็นเครื่องยนต์แบบสูบเดี่ยวตัวเบาะเบาะก็เป็นเบาะแบบแยกส่วนนะครับ เรือนไมล์ก็จะเป็นแบบ ดิจิตอลปนแอนะล็อกนะครับนี่ฝั่งซ้ายเป็นพวกเกจสัญญาณไฟต่างๆแล้วก็ฝั่งขวานี่ก็จะเป็นหน้าจอดิจิตอล อันนี้ก็เป็นตรงกลางเป็นวัดรอบนะ เออเออดีหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีให้วัดรอบมาด้วย ฝาถังน้ำมันดูงานคร่าวๆนะ คืองานคร่าวๆก็ไม่ได้แย่นะครับผมว่างานแต่ว่ามันก็เนี่ยชุดรอยเชื่อมชุดเฟรมพวกเนี้ยยังไม่ยังไม่ได้ดีไม่เนียนอะผมใช้คำว่าไม่ได้เนียนแบบแบบรถญี่ปุ่นอะนะครับถ้าดูเนี่ยเห็นไหม เนี่ยรอยเชื่อมพวกเนี้ย แต่เฟรมแบบชิ้นใหญ่มากเลยอะเพาซ่าไม่ใช่นิสสันเพาซ่านะ ไฟท้ายเอ้ยไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะ นะครับท้ายเฉียวๆหน่อยแต่ไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดไส้อยู่ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยตัวนี้นะตัวนี้ถูกสุดนะครับตัวนี้เลยนะครับน่าจะเป็นไฮไลท์นะครับเพราะว่าราคาก็ไม่ถึงแสนไม่ถึงแสนผมว่าต้องชนกับแบรนด์ไทยนะ จี พี เอ็กซ์ นะ จี พี เอ็กซ์ ก็เพิ่งเปิดตัว รถสปอร์ตรุ่นใหม่ของเขามาเหมือนกันนะครับนี่เลยแต่ตัวนี้หน้าตานี่ผมว่าถ้ามองเผินๆผมนึกว่า ถอดมาจาก บี เอ็ม ดับเบิลยู เอส พัน <laughs> นะครับได้ไฟหน้าเป็นโคมลูกแก้ว แอล อี ดี นะครับ Full แอล อี ดี แล้วตัวนี้สองร้อยนะครับอยู่ในคลาสสองร้อยมีรหัสว่า อาร์ เอส นะครับตัวรถเนี่ยก็มีอะไรมาให้บ้างนะครับเขาบอกเลยว่าดีไซน์โฉบเฉี่ยวอะไฟท้ายนี่เขาบอกว่าเป็นเส้นเว้าแบบที่ไม่เหมือนใครถ้าเหมือนเหมือนไม่ได้ถ้าเหมือนเดี๋ยวจะหาว่าไปลอกมาใช่ไหมต้องบอกไม่เหมือนใครเครื่องยนต์ก็จะเป็นระบบหัวฉีดครับแล้วก็มีตัวจุดระเบิดนะครับแบบ Triple Spark Plug นะครับ ตัวนี้ให้แรงม้าอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดห้า แรงม้านะครับระบายความร้อนด้วยน้ำฮะแล้วก็ตัวรถนะครับที่เหลือก็จะเป็นแบบท่อไอเสียเขาก็บอกว่าดีไซน์สปอร์ตนะครับมีไฟเรืองแสงนะครับแบบ blue light ด้วยเหรอนะชุดเฟรมเนี่ยเหมือนกับตัวหนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี นะครับคือตัว Naked ตัว เอ็น เอส นะครับแล้วก็ตัว อาร์ เอส เนี่ยชุดเฟรม แบบเดียวกัน สองร้อย เอ็น เอส นะครับก็คือพื้นฐานเหมือนกันนะครับพื้นฐานเหมือนกับเจ้าตัว Full Fairing สองร้อย อาร์ เอส นะครับเหมือนกันเลยโช้คอัพนะครับเป็นแบบ telescopic นะครับยังไม่ได้เป็น Upside Down นะครับมีการ์ดเนี่ยกันกระแทกมาให้แล้วก็มี เอ บี เอส หน้าหลังแล้วนะครับขยับขึ้นมาจากตัว หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี นะเจ้าตัวนี้นะครับ ในรุ่นนี้นะครับเจ้าสองร้อยนะครับทั้ง เอ็น เอส แล้วก็ อาร์ เอส เนี่ย ยางเนี่ยเป็น ไอ อาร์ ซี นะ นะครับหน้ายางกว้าง หนึ่งร้อยทับแปดสิบ นะครับขอบหน้า สิบเจ็ด ฮะ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นขอบ สิบเจ็ด นิ้ว เท่ากันล้อแม็กสีดำนะครับแล้วก็ตกแต่งแบบมีสติกเกอร์แปะนะครับมีสติกเกอร์แปะลอกได้เหมือนกันเกรดยางนะครับเหมือนกับตัว อาร์ เอส สองร้อย นะครับเรือนมงเรือนไม้ก็ อืมเหมือนเหมือนกันนะเหมือนเหมือนกันนะครับสวงสวิกงานก็ยังไม่ ก็ดูคือการประกอบดูแน่นดีแต่งานมันยังดูไม่ ไม่เนียบนะครับวัสดุงานยังดูไม่พรีเมียมเท่าไหร่ นะครับแต่ก็ระดับราคานี้นะครับ กระจก นี่ครับถังน้ำมัน ลองดูฮะลองดูครับ คลัตช์ก็ โอ้โหไม่ไม่นิ่มนะ <laughs> คลัตช์ไม่นิ่มนะนะครับเจ้าอีกตัวหนึ่งที่เป็นไฮไลท์นะครับก็คือเนี่ยหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ห้าพันบาทก็คือเจ้า เอ็น เอส สี่ร้อย นะครับ เอ็น เอส สี่ร้อย เนี่ยมีสีดำสีเขียวสำหรับสองสีนะครับอันนี้เขาเอามาโชว์นี่เป็นสีเขียวตัวนี้เนี่ยพออัพนะเครื่องยนต์ขึ้นมานะครับก็ได้โช้คอัพด้านหน้าเป็น upside down นะครับแกนโช้คระดับ บิ๊กไบค์เลยแล้วก็ ตัวดิสเบรกนะครับเป็น radial mount ดิสเบรกทั้ง ล้อหน้าล้อหลังนะครับให้ยางมาในรุ่น สี่ร้อย นี่ยางเป็นมิชลินนะครับให้ยางดีครับหน้ายางด้านหน้านี่กว้างหนึ่งร้อยสิบครับ ทับเจ็ดสิบแล้วก็เป็นแม็กขนาดสิบเจ็ดนิ้วหน้าหลังนะครับล้อแม็กสีดำปัดเงานะครับเจ้าตัวนี้ก็บอกว่าเป็น Naked Bike Style Sport Tourer นะครับก็คือเน้นการเดินทางได้ด้วยนะครับเป็นเครื่องยนต์เนี่ย ดี ที เอส ไอ นะครับระบบหัวฉีดแบบ Dual Overhead Camshaft นะครับเป็นหัวฉีดแบบนี้ก็ถือว่าเป็นหัวฉีดคู่นะครับจุดระเบิดด้วย Triple Spark Plug นะครับตัวนี้ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ สี่สิบ แรงม้านะครับแล้วก็ทำความเร็ว ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน เจ็ดจุดหนึ่ง วินาทีนะครับไฟหน้านี่ก็เป็น Full แอล อี ดี เกียร์ก็เป็น หก เกียร์นะครับมาพร้อมกับ Slipper Clutch ด้วย โช้คหลังก็จะเป็นแบบ monoshock สไตล์นี้ นะเห็นไหม นี่เป็น monoshock มี sub tank ให้ด้วยนะครับ เห็นไหม แล้วท่อไอเสียเขานี่ นะครับ ปลายคู่นะแต่เป็นสูบเดียวนะแต่ปลายเนี่ยออกคู่นะครับ ส่วนเรือนไมล์ตัวนี้จะเป็นแบบ full digital แล้วนะครับมีหน้าจอตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ยมอเตอร์โชว์นะครับกลางเดือนกรกฎาคมนะครับไปดูกันได้ที่งานมอเตอร์โชว์